สวัสดีครับวันนี้ก็กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน พี ซี นะครับก็เมื่อวานนะครับตัวเกมมีอัปเดต costume เกาะแมวชุดใหม่เข้ามารายละเอียดก็จะเป็นตามในจอเลยตัวที่เด่นๆก็จะมีแบบเช่นปีกดาบเนี่ยครับอันนี้เท่ด้วยแล้วก็เป็น limited ด้วยก็คือเขาบอกว่าสุ่มได้ถึงแค่วันที่หกเดือนแปดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสุ่มเพิ่มไม่ได้แล้วแต่คือใครที่มีใครที่ได้มานะครับก็ยังใส่ต่อไปได้ตามปกติแค่สุ่มหาเพิ่มไม่ได้ แล้วตัวอื่นที่สวยๆน่าสนใจก็มีเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเจ้าเซมบงซากุระตาขยับได้หมวกไก่หมวกผีวันนี้ก็เลยเดี๋ยวมาเปิดให้ดูสนุกๆกันครับ สามพัน บาทแต่ว่าก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่สนใจจะเติมเงินแลกราคาถูกราคาคุ้มสุดในตลาดนะครับก็จะขอแนะนำเป็นร้าน Clever Pay เลยครับอย่างของเจที่เปิดวันนี้มูลค่าจริงๆมัน สามพัน บาทแต่ว่าจริงๆเจก็เติมไม่ถึงนะครับเพราะว่าเติมกับทางร้านเนี่ยได้ส่วนลดเยอะมากแล้วก็นอกจากแลกเกมอื่นทางร้านก็รับเติมเหมือนกันนะครับยังไงถ้าเกิดใครสนใจช่องทางการติดต่อก็ตามในจอเลยนะครับหรือว่าจะดูจากด้านล่างคลิปก็ได้ครับจะมีแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว แล้วก็อีกนิดนึงจะบอกว่าปกติแฟชั่นที่เกาะแมวเนี่ยเราได้ไหนมาเป็นเกลือใช่ไหมครับเราก็สามารถเอาไปย่อยเป็นหิน costume ได้ถูกไหมครับแต่ว่ารอบนี้กล่องหิน costume เปลี่ยนเลขแล้วครับเป็นกล่องสุ่มเบอร์เจ็ดแทนก็จะมีหินใหม่ๆดีๆอยู่หลายชิ้นเหมือนกันเช่นตัวหินดูด เอช พี เอส พี ส่วนบนนะครับอย่าง เอส พี เนี่ยถือว่าช่วยได้มากเลยสมมุติแบบเราเป็น Ranger มี Lightword หรือ rune hairband มีหินดูด เอส พี ส่วนบนกับส่วนปีกก็จะช่วยแก้ปัญหา เอส พี ได้มากเลยครับหรืออย่างหินเพิ่ม status ใหม่อันนี้จะเพิ่มเยอะกว่าเดิมนะครับแต่ว่ามีลดค่าอื่นแทนเช่นแบบอันนี้ครับ เอ จี บวกสามแลกมากับ luck ลบสามหรือว่า strength ลบสามแต่ถ้าเกิดเราใส่เป็นคู่เป็นเซตของมันไอ้ที่มันลด status เงี้ยครับมันก็จะเอาออกไปด้วยเจว่าก็ถือว่าดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะดัน status ค่าไหนค่าเดียวเยอะๆเช่นสายตีจะทำ เอ พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสามอย่างเงี้ยครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาเริ่มเปิดกันเลยนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับมะละกอสามร้อยชิ้น สามพัน บาทก็เดี๋ยวคลิป part นี้จะอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะครับยังไงถ้าเกิดพูดตะกุกตะกักไปบ้างก็ต้องขออภัยก็เดี๋ยวนะสามร้อยชิ้นใช่ไหมครับเราเปิดครั้งละสิบห้านะก็จะเป็นยี่สิบรอบนะครับเป็นรอบละสี่ละกันครับจัดไปอันนี้จะอัดคลิปแล้วเนาะอัดแล้วครับไปเริ่มเลยครับทีละสี่นะครับเดี๋ยวนะจริงๆมันเปิดหน้าในนี้ค้างไว้ได้ด้วยนี่ใช่ไหมเปิดไว้อย่างนี้เลยละกันอ่ะแลก Silver Wine เป็น costume โหเรียบร้อยเป็น cap คือถ้าเกิดสมมติเป็นของ rare ๆมันจะไม่ใช่รูป cap ใช่ไหมรอบแรกมันเป็นอย่างเงี้ยแต่รอบนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่อยๆลองแล้วกันครับ คือไหนได้บ่อยๆก็คือไม่ดี flower flower มันเป็นไอหมวกนี่แน่เลยหมวกทานตะวันแน่เลย ก็คือเกลือนะครับอย่างนั้น อ่ะ cap นะครับ cap อีกเหมือนกัน <laughs> โอเคเริ่มมาก็ไม่สวยละ จัดไปนะครับพึบชิ้นแรก จริงๆด้วยเป็นหมวกทานตะวันจริงๆด้วยน่าจะกากสุดเลยมั้งครับเอ้ยได้หมวกผีแล้วหมวกผีนี่เหมือนจำได้ว่ามันโอเคอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนครับเผื่อใครไม่เคยเห็น อันนี้เป็นหมวกคล้ายๆกับกัปตัน hat เหรอ ก็ดูไม่แย่นะพูดถึง อ่ะแป๊บนึงนะ ลืมคลิกขวาให้ดูเลย costume กัปตัน hat อืม เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้นะ ชิ้นแรก แล้วก็นี้หมวกผี หมวกผีจะจำได้ว่าพอมีราคาโอเคอยู่นะ เพราะว่าหลักๆคือมันมีเนี่ยครับ มันมีแบบคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรนะ มีแบบขยับได้อะไรเงี้ย แล้วก็นี้นะครับ เอ่อ อันนี้จะเป็นไอตัวทานตะวันนะ อันนี้น่าจะเกลือเลยแหละคิดว่า อันนี้ก็น่าจะเกลือเหมือนกัน เพราะมันไม่ค่อยสวยไง โอเค นี่สี่ชิ้นแรกนะครับ จัดไปลุยต่อ แสดงว่าได้ cap มาก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวใช่ไหม ถ้าเกิดมีแบบลุ้นหมวกผีด้วยเนาะ โอเคครับ ต่อนะครับ ทีละสี่นะ จัดไป หนึ่ง cap อีกละ แต่ <laughs> จริงๆเอาเป็นอย่างอื่นมากก็ได้นะ ถ้าส่วนปีกนี่ต้องเป็นอะไรอ่ะ เป็น garment ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ปีกมันไม่น่าได้หรอกมันได้ยากเกินไปเจว่า โห ฟา <laughs> flower นี่ไม่มีลุ้นเลย เป็นดอกทานตะวันชัวร์ๆใช่ไหม อ่ะ เฮ้ย มีเฮมอันนึง อ่ะ เปิดต่อนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ส่องก่อน cap โพเรียบร้อยหมวกลูกไก่ อันนี้มันเหมือนไอตัวหมวกลูกไก่ที่นี่เลยอะที่เป็นหมวกที่แบบใช้งานจริงๆอะอืม ประมาณนี้ครับ โอเค ต่อนะ cap <laughs> อันนี้หมวกฮิวิลเจเห็นคนใส่ในตลาดละ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ คือเดี๋ยวมันจะมีไก่อันนึงที่แบบปั่นกว่านี้เจชอบไก่นั้นมากกว่า ไอตัวอันนี้ยังเฉยๆไง แต่ว่านี้มันก็เป็น costume สามช่องนะครับ ใครแบบอยากเอาคอสประหยัดประหยัดแล้วแบบออฟ คือแบบจะเอาออฟเอา status อะไรเงี้ย อันนี้มันก็โอเคนะ มันคือมันสามช่องไงไง แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ หมวกเดียวออฟได้สามชิ้นเลยอะไรเงี้ย อ่ะ ต่อนะครับ ทานตะวันนี่มี มัน มันจะมี flower อื่นไหม ไม่มีแน่เลยเนาะ นี่ไงทานตะวันจริงด้วย อันนี้เป็น cap อ้าว เขียนว่า cap เหมือนกันแต่เป็นรูปเฮม ไหนดูซิ เขา incubus อันนี้ก็เฉยๆนะ มันเหมือนแบบหมวกในเกมไง เลยไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ อ่า พอได้อยู่ครับ ก็สรุปว่ารอบแรก รอบ ไม่ใช่สิ รอบแรกโอเคที่มีหมวกผีใช่ไหม แต่ว่ารอบสองนี่เละเลยนะ ไม่เป็นไรครับ พึบพับพึบพับเพิ่มดวงก่อน ถ้าไม้ตายเรา หลังจากนี้มันจะมีแต่ของดีๆแล้วครับ จัดไป เฮ้ยแป๊บหนึ่ง เดินติด warp อ่ะ แลก Silver Wine เป็น costume เฮ้ย ได้ cap หืม แต่ถ้าเกิด cap แล้วเป็นเขา incubus ก็ไม่ดีสิใช่ไหม <laughs> เขา incubus ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ย หน้ากากเหรอ หน้ากากมีอะไรบ้างอะส่วนหน้ากาก นึกไม่ออกเลยอะเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูแล้วกันครับ อ่า ribbon นะ accessory เหรอ มันคือส่วนอะไรวะ แล้วก็เป็น cap อีก โอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ มือไปโดน มือลั่น อันนี้คือ อ๋อ โอเค นี่คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ชิ้นแล้วนะครับ เกินครึ่งทางละ ไหนดูซิ cap เรียบร้อย incubus มาอีกอันหนึ่งนะ เจว่าน่าจะถูกเลยมั้ง เดี๋ยว incubus นี่เจย่อยไปหมดเลยแล้วกัน มันไม่สวยด้วยไง หน้ากาก เป็นอะไรเนี่ย Whisper Mark ใส่สามส่วนเหมือนกัน อ๋อ <laughs> อันนี้ก็ดูโอเคอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ปั่นเท่าหมวกไก่ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆมัน คือ คือมันเป็นส่วนหน้ากากเหรอ หมวกอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันช่างมันครับ โอเค ต่อนะ ซอง accessory เฮ้ย ได้ซากุระด้วยครับ อันนี้เหมือนมีราคาอยู่นี่ใช่ไหม เหมือนเห็นคนขายเป็น เป็นพันอยู่มั่ง ใช่ปะเออ อันนี้มันเป็นส่วนอะไรวะ เป็นส่วน lower นะครับ ไหนลองใส่ดูซิ อ๋อ แทนปากเรา เฮ้ย ก็ได้นะ คือมันดูแบบว่ากำลังดีอะแบบว่าเขาเรียกอะไร สวยแบบชิวๆอะไม่ได้สวยแบบดูเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าก็มีอะไรเหมือนกัน เฮ้ย ก็โอเคอยู่ครับซากุระ ได้อยู่ ไม่แย่มาก ไม่แย่มาก ทีนี้เดี๋ยวเจใส่อันเดิมของเจไปก่อน อืม โอเคครับ เฮ้ย เอาแป๊บนึงนะ เฮ้ย กำ ลืมสองอันสุดท้ายใช่ไหม อันสุดท้ายเป็น ฮะ เป็นอะไรอ่ะ อ้าว แล้วตะกี้เจไม่ได้เปิดหน้าต่างไว้ น่าจะเป็นอันนี้อีกอันหนึ่งมั้งครับใช่ปะ เออ น่าจะเป็นอันนี้ครับ คิดว่า เพราะเราไม่ได้กดใส่ไง มันเลยมาอยู่ขวาสุด โอเค เหลืออีกแปดอันนะครับ ไป แลกเปลี่ยน Silver Wine เป็น costume ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้อีกแล้ว ไม่เอาสิ ไหนดูซิ ดอกไม้ <laughs> จริงปะเนี่ย ปลูกเป็นสวนได้แล้วเนี่ย จบละ เฮ้ย หน้ากาก อ๋อ หน้ากากก็เป็นไอ้ Whisper Whisper Mark เดี๋ยวเจอาจจะไม่ย่อยนี้ละกัน เห็นมันเป็นสามช่อง เดี๋ยวเก็บไว้ดูราคาก่อน ไหนดูซิ cap อ่ะ โอเค เฮ้ย แป๊บนึงนะ มือมันชอบลั่นไปโดนอะ โอเค เดี๋ยวยืนมาตรงนี้ก่อน จะได้เผื่ออันไหน อันใหม่เดี๋ยวจะได้ใส่ให้ดู Flower นี่คือไม่มีอย่างอื่นนอกจากไอ้ทานตะวันแล้วใช่ไหมเนี่ยทานตะวันสี่แล้วครับ หมวกนี้ก็อันเดิมใช่ไหม cap cap อันนี้ก็อันเดิมนะ โอเค มาต่อนะครับ นี่คือหมดแล้วปะโอเคครับ ห้าครั้งสุดท้าย เอ้ย สี่ครั้งสุดท้าย จัดไป ให้ดูซิ <laughs> ดอกไม้ <laughs> จบแล้ว มารัวเลยดอกไม้ ดอกไม้อีกแล้ว จริงปะเนี่ย rate เท่าไหร่เนี่ย rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้ยเนี่ยดอกไม้ หน้ากาก แสดงว่าออกง่ายนะตัวหน้ากาก Whisper หมวก cap โอเค ก็โดยรวมๆก็ยังถือว่าไม่แย่มากนะ รอบนี้มีซากุระกับมีหมวกผีมาปลอบใจสองอัน ได้อยู่ละมั้งเจว่า flower ดอกไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์หมวกผีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็นี้หมวกอันนี้เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปย่อยเป็นกล่องหินกันนะ เดี๋ยวจะดูแป๊บนึงอ่ะ เปลี่ยน costume เป็น Silver Wine เอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยน costume เป็น costume stone block แต่นี้ต้องดูชื่อดีๆนะระวังกดผิด Chic Hat Chic Hat ได้มาเดียวอะแต่คิดว่ามันก็ไม่ค่อยสวยมากนะ เจแลกไปเลยแล้วกัน โอเค Captain Hat คืออันนี้ อ่ะเอาไปเลยแล้วกันเฉยๆเหมือนกัน Incubus Horn เอาเหมือนกัน Whisper Tall Hat Whisper Tall Hat คืออันนี้ถูกปะอันนี้มันต้อง Whisper มา อันนี้ไม่เอา ลองดูอย่างอื่นอ่ะ Sunflower นี้เอาไปเลย Blossom Fluttering อันนี้ลองดูอย่างอื่น Hat of Bundle Hat of Bundle คืออันนี้ถูกปะ ใช่ปะใช่ โอเค Whisper Mark Whisper Mark เอาเนาะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ Heal Will มา Heal Will ยังไม่เอาแล้วกัน ได้มาอันเดียวเองเก็บไว้ใส่คำๆโอเค อ๋อ เจรู้แล้วเจลืมไปอีกแล้ว จริงๆเจเอาไอ้นี่ครับเอาอันที่เราจะไม่ย่อยใส่ตรงนี้ไว้ก่อน นี่หนึ่ง สอง เอ๊ะ เดี๋ยวนะแล้วอีกอันนึงอยู่ไหน อ๋อ Heal Will ใช่ อันนี้นะสามอันนี้พอเนาะ ที่เก็บไว้ขายเนาะ แล้วก็พวกนี้เอาไปย่อยหมดเลย จัดไปรัวๆเลย เท่ากับว่าได้มากี่กล่องเนี่ย เราเปิดไป ยี่สิบครั้งปะ เออยี่สิบครั้ง เก็บแค่สามอันก็คือมีสิบเจ็ดกล่องเลยครับถ้างั้น Captain Hat Incubus Sunflower Hat of Bundle Whisper Mark โอเค อันซ้ำมันจะให้หายอีกรอบนะ <laughs> Sunflower นี่อย่างรัวเลยอะ แลกเปลี่ยน โอเค Whisper Mark แล้วก็ Sunflower รัวแล้วครับทีนี้ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ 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 มันจะได้ต้องได้มาสิบเจ็ดกล่องถูกไหมมาครับ ขึ้นแมปบนดีกว่า คือพับพับเพิ่มดวงก่อน เฮ้ยตะกี้ตอนที่เราแบบเพิ่ง sit up เสร็จรอบแรกเราได้ตัวซากุระเลยปะ ของจริงอย่างนี้ ไป ขอหิน หินน่าจะดูด เอส พี น่าจะแพงสุดมั้ง ถ้าให้เดานะ จัดไป อ้าวแป๊บนึงนะ มันเปิดค้างไว้ มันเปิดไม่ได้ โอเค มีสิบเจ็ดกล่อง อ่ะ เปิดชิมลางไปก่อนสองกล่อง หนึ่ง สอง ไหนดูซิ Attack Stone ถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะโอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น Dex ใหญ่เนาะ แล้วก็เป็น Attack Stone หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อืม ถ้าเกิดเป็นพวก Attack กับ Attack เป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะพอมีราคาอยู่บ้างอะไรเงี้ย ทีละห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไหนดูซิ เป็นดูจากด้านล่างก็ได้นี่ เป็น Dex เป็น Luck เป็น Int เป็น Recovery Stone ล่างสองก้อน อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ใช่ปะแต่ว่าพอได้อยู่เหมือนกันแบบว่าดูด เอช พี แบบไม่ได้ดูดเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้ดูดเป็นแบบหนึ่งหลังมอนตาย จริงๆแอบอยากได้หิน เอ จี เหมือนกันครับเผื่อเจเอาไปใส่ทำทำของตัว เอส ซี ไง จัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไหนดูซิ มันเริ่มจากก้อนไหนก้อนนี้ปะครับ เป็น Luck M Attack M Attack Attack Stone Recovery Stone ก็พอได้นะ M Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ถูกปะเนี่ยครับ M Attack Attack เป็นเปอร์เซ็นต์เต็มเลย แล้วก็ Recovery Stone อันนี้เป็นเพิ่มอัตราการฟื้นฟูของการแบบเวลาเราโดนฮิลโดนกดยาอะไรเงี้ยก็เฉยๆมั้ง อืม ถัดไปนะครับ ห้าชิ้นสุดท้ายไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไหนดูซิ เป็น เอช พี เอช พี Stone นี่คือดูดเลือดปะหรือไม่ใช่ ไม่ใช่นะ เป็น Max เอช พี นะครับ เอช พี Stone แล้วเป็น Dex ใหญ่ โห Defense Stone นี่กากชัวร์เลยไหนดูซิ เพิ่ม Defense ยี่สิบ นะ เป็น Soft Defense Recovery Stone อันเดิม แล้วก็ได้หิน Dex มาเยอะเนาะ พูดถึง เนี่ย Dex เป็น Dex บวกสาม Vit ลบสามก็ได้อยู่ครับสำหรับแบบว่า Ranger ใช้อะไรงี้ โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไป ลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.